สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับเกม Wormface อีกเช่นเคยนะคะ ก็คือเกมนี้พิเศษยังไงก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับหนอนนะคะเล่นตามสบายนะคะ ก็จะมากินอาหารอะไรนะคะ ก็ตัวหนอนนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะใครอยากให้น้องนานาเล่นเยอะๆก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ โอ้ยฉันหิวจริงๆเลยมีอะไรให้กินบ้างเนี่ยโอ้ยสับปะรดฉันกินก่อนโอ้ยไข่แย่งแอปเปิลของโปรดฉันเนี่ยฉันไปเมืองขนมหวานดีกว่า ว้าวเมืองขนมหวาน ฉันจะกินขนมหวานอะไรดี ไม่มีขนมหวานอะไรเลยเหรอ งั้นฉันขอกินขนมหวานอันนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้ยขนมหวานอันนี้อะไรเนี่ยตัวอะไรมันมาดักฉันเนี่ย อืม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  ฉันหิวแล้วนะเนี่ยทำไมไม่มีอะไรให้ฉันกินเลยกลับเมืองตัวเองดีกว่า อุ้ยสับปะรดของโปรดฉันโอ้ยแกมาแย่งฉันทำไมกินกล้วยก็ได้ อืมอย่างน้อยก็ได้กิน แอปเปิ้ล อืมแอปเปิ้ลอีกชิ้นหนึ่งหายไปไหนแล้วเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ย หัวคนเหรอ แหละฉันไม่กินหรอก ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น อุ้ยองุ่นของโปรดอ้าวใครแย่งอ่ะ
โอ้ยแอปเปิ้ลของฉันนี่นะ
ฉันจะกินแอปเปิ้ลทำไม ทำไมไม่มีใครใจดีฉันกินบ้างเลย กินกล้วยก็ได้อืมงำงำอร่อยจังเลย
เฮ้ย นี่ไงแฮมเบอร์เกอร์
อืมงำอร่อยจังเลย
แต่ตัวฉันยังเละอยู่เลยแฮะ
งำงำงำกิน
ฉันจะต้อง ไปกิน
รส
ใครกินยำกับแม่มั่ง
จะเล่นต่อ โอ้ยอะไรเนี่ยอืม ขึ้นไปบนก้อนหินดีกว่าโอ้ยขึ้นไม่ได้ อืม ตัวนี้มันเนื้อมันเยี่ยมน่ารำคาญจริงเลยอยากมีแต่หัวจริงๆเลย ตัวอะไรเนี่ยเพชรเพชรฉันจะกินเพชร
โอ้ยนี่อะไรเนี่ย
อืม
เต็มเลยงั้นวันนี้ก็ต้องเป็นฝีมือของเราคนเดียว
นม อืมอยากกินกล้วยจังเลยไปกินกล้วยดีกว่าอืม
ฉันจะกินให้หมดเลย
อืมกล้วยอร่อยจริงเลย
เฮ้ยไอ้เพื่อนมาแย่ง
ลืมบอกไปนะคะทุกคนว่าถ้าเรายิ่งกินนะคะตัวเราก็จะยิ่งเพิ่มนะคะ เฮ้ยตัวเรามันอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนนาโน
เอา เอาฉันมา
ให้นาโนด้วยนี่นะคะทุกคนน้องนาโนหยุดก่อน นี่มันนาโนนี่ ใช่ไหมใช่นาโนไหม
ใช่
เจอกันอ่ะกินโชคดีแล้วกัน เจอน้องนาโนนะคะ แฟนคลับน้องนานาเองคอยกดไลค์ให้น้องนานาตลอดเลย
เฮ้ย นะอย่าแย่งอายุนนี่ไงอายุน มันเพิ่มมาแล้ว
อืม
นี่ไงแย่ง
รู้สึกว่าเราเริ่มได้กินเยอะแล้วนะคะทุกคน
ดูสิชุดทน เฮ้ยทำไมน้องนานาแย่งน้องนาโนได้
<laughs>
นี่แน่
นี่นะคะที่อยู่ข้างๆน้องนานา
แอปเปิ้ลอันนี้
อันนี้นาโนจริงๆ น้องนาโน
เฮ้ยตัวตัวตัว
ตรงริมๆก็จะมีของเยอะนะ
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ย อุ้ยนั่นนะ โอ้ย
โลกสแล นาโนดูพี่วิ่งแล้วพี่วิ่งแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยขอบคุณนะเพื่อน
นี่นะคะทุกคนดูเหมือนเราจะใช้เทคนิคการวิ่งเร็วนะคะ วิ่งเร็วก็จะกินอาหารแย่งชิงอาหารเพื่อนได้ เอาสปีดหมดแล้ว รู้สึกว่าพอเรากินนะคะความยาวเราเพิ่มขึ้น
นี่ไงเมืองธนูวานแล้วชอบ ทำไมเมืองธนูวานนี่ไม่มีอะไรเลย ฉันเบื่อเลยนะจับเมืองตัวเองดีกว่า เมืองฉันนี่มีธนูวาน
มาต่อกันค่ะทุกคน ตอนนี้ดูเหมือนมีคนแย่ง เออองุ่นน้องนานาใครแย่งเนี่ยอ้ายใครมาลัดตัวน้องนานา อีไปดิไปดิไปดิไปจอดจ้าไปจอดแหลกดัด
โอเค
ก็ จะอยากจะ ไปยังไงเนี่ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
กึ๊บ อืม ตอนนี้ความยาวเราเหมือนจะเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ
โอ้โห
รู้สึกว่าตอนนี้นะคะเรากินได้เยอะมากเลย
ตอนนี้เรากินได้เยอะมากเลย หัวคนหายไปไหนอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โบนัส
ตอนนี้นะคะ ของตรงนี้มันเยอะมากเลย ก็ต้องมากินแต่ตรงนี้นะคะ ไม่มีใครแย่ง
นี่ไงกล้วย บานาน่า บานาน่า หัวคน นี่ไง นี่ไง แอปเปิ้ล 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 เอ๊ะ แอปเปิ้ล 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 โอ้ยแอปเปิ้ล
ไม่รู้ว่าปกติเราจะตัดหน้านะคะ แล้ว โอ้โห มาลุมกันแล้ว ปกติเราจะตัดหน้าแล้วเราก็จะตายกันใช่ไหมในเกมอะ แต่ว่าอันเนี้ยมันตัดหน้ากันแล้วมันไม่ตายสงสัยคนมันเยอะ ใครอยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ค่ะ สามารถคลิกเข้าไปเล่นกันได้เลยนะคะ เป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ค่ะ หรือจะ เอ่อ copy ชื่อด่านก็ได้นะคะ copy ชื่อแมป ก็คือสำหรับคนที่บอกว่าสมัคร Roblox ยังไงคะพี่ เราทำคลิปไปแล้วนะคะ สามารถคลิกเข้าไปที่ช่องน้องนานา แล้วก็สามารถไปดูได้เลยนะคะว่า เออสอนสมัคร Roblox ไปแล้วนะคะ ว่าทำยังไง ทำยังไง อะไรยังไงนะคะ สำหรับใน TikTok นะคะ ที่มีคนถามมาว่าพี่คะสมัคร Roblox ยังไงคะ เดี๋ยวเราก็ทำคลิปให้แล้วนะคะ ทุกคนสามารถคลิกลิงก์ ไปเลยนะคะ หรือใครที่สมัคร Roblox แล้วคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็จะเข้ามาที่หน้าบ้านแล้วก็เข้ามาที่ map เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ ไม่ได้สมัครไว้ คลิกเข้าไปก็ต้องไปสมัครนะคะ แล้วก็เข้ามาใน map แล้วพอมันจะเข้ามาในบ้านรูปบ้านแล้วใช่ไหม ก็จะไม่มี map น้องนานาขึ้นมา ให้ทุกคนสมัครไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาคลิก map น้องนานา แล้วก็ก็จะเข้าไปค่ะ
หนูไม่เล่นแล้วนะ อืม
โอ้ยเพื่อนมาลุมกันอีกแล้ว
What?
โอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนานาทำคลิปอีกด้วยนะสำหรับคลิปนี้แล้ว ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย กดติดตาม บ๊ายบาย
รอติดตามตอนต่อไป